ฉันคือ FJ Flex และนี่ก็คือ 10 เพลงฮิตที่ Flex Recommend จักรวาลไหน Jigsaw Story featuring Monica
บรรยากาศ เพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน
Perfect ปัน feat วันมิว
ฉันรักในความไม่ perfect ของเธอแบบที่เธอเป็น
คืนที่หมาเต็มวัดนนทนนท์ feat สิงโตนำโชค
เพราะว่าคนมันชอบใจมันดันไปคิด ผู้เปล่าเทส
ฝากให้เขารัก Yesterday
ฝากให้เขารักเธอมากกว่าฉันให้นานจน
ถ้าคนจะใช่มันใช่ไปนานแล้ว ส้มมาลี
ถ้าคนจะใช่มันใช่ไปนานแล้วไหม
ติดเธอซะก่อนเจ้านาย
ฉันนั้นกลัวจะติดเธอซะก่อนติดแบบไม่
เมื่อไหร่จะบอก ETC X The Parkinson
เมื่อไรที่เธอจะบอกกันสักทีว่าเธอไปเจอ
ลามปามโบกี้ไลออน featuring เจฟซาเตอร์
เธอไม่ขอให้อยู่หากเพียง
ใจเย็นซาร่าซาโลล่า เข้าใจปะเนี่ย
ต้องบอกตัวเองให้ใจเย็นใจเย็นเธอยืนข้างๆ
ดื่มเพื่อลืม มีนแบนเอ็กซิล
ดื่มเพื่อให้ลืมเรื่องเรา ดื่มเพื่อให้ลืม
แล้วอย่าลืมมาอัปเดตเพลงฮิตและ Life style ที่คุณชื่นชอบได้ที่ Flex1045 ไปก่อนนะ
อยากดื่มให้ลืมแต่สุดท้ายลืมทุกอย่าง